ผู้นำโดยทั่วไปจะบอกให้คุณทำ ผู้นำที่ดีจะอธิบาย แต่ผู้นำที่เหนือชั้นจะแสดงให้คุณดูค่ะ สวัสดีค่ะ เอ วัชรี เหลืองตระกูลศึกษานิเทศจากจังหวัดลำปาง ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ และก็โค้ชผู้สอนงาน โค้ชต่อ โค้ชติม โค้ชพืช และก็โค้ชทอสค่ะ จากการที่ดิฉันรับราชการมา 23 ปีนะคะ เคยเป็นครูค่ะ ครูนี่ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะเป็นศึกษานิเทศค่ะ ศึกษานิเทศก็จะต้องเป็นแบบอย่างให้ที่ดีให้กับครูแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษา ทำให้ดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า การกระทำที่เป็นแบบอย่าง สำคัญกว่าคำพูดแน่นอนค่ะ ดิฉันขอถามทุกท่านในที่นี้ค่ะว่า ท่านได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์หรือบุคคลต่างๆมาแล้วกี่คนคะ เยอะนะคะ แล้วท่านทำตามบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดหรือเปล่า ก็ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่า หากบุคคลเหล่านั้นเนี่ยไม่กระทำตนเป็นแบบอย่าง ก็เปล่าประโยชน์ที่เราจะทำตามจริงไหมคะ แล้วถ้ายิ่งบุคคลนั้นเป็นผู้นำ เขาย่อมมีอิทธิพลต่อผู้ตามไม่มากก็น้อย ดังนั้นในทัศนะของดิฉัน ผู้นำที่ดีจะต้องเป็นแบบอย่างใน 3 ด้านด้วยกันคือ 1. เป็นแบบอย่างแห่งการเรียนรู้ค่ะ จอห์น เอฟ เคนเนดีได้กล่าวไว้ว่า ภาวะผู้นำและการเรียนรู้เป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้ ผู้นำจะต้องมีนิสัยรักการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในการทำธุรกิจนี้เราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ โภชนาการและการออกกำลังกาย และแผนธุรกิจ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จากการหนังสือ การอ่านจากคู่มือ การเข้าอะคาเดมี่ การเข้าแคมป์แห่งนี้ และที่สำคัญท่านจะต้องเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ นั่นก็คือโค้ชหรือ upline ของเราค่ะ แล้วถ้าเราเรียนรู้ออกไปลงมือทำ แล้วก็กลับมาเรียนรู้ใหม่ ก็จะทำให้คุณเกิดนิสัยใหม่ วิธีคิดใหม่ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทีมงาน แล้วเมื่อนิสัยรักการเรียนรู้นี้ถูกก๊อปปี้สู่ทีมงาน สู่องค์กร องค์กรของเราก็จะกลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ค่ะ ข้อ 2 เป็นแบบอย่างแห่งความรับผิดชอบ เราจะต้องทำหน้าที่ของเราไม่ว่าเราจะเป็น downline upline เป็นโค้ชให้ดีที่สุดทำด้วยใจรัก จิตใจจึงจะมีศรัทธา มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้สำเร็จ เอาใจใส่ต่อธุรกิจที่ทำว่าเป็นธุรกิจของใครคะ ของเราเองค่ะ และจะต้องทำอย่างต่อเนื่องจนถึงจุดที่เรียกว่าจุดเปลี่ยนชีวิต นั่นแหละจะเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบของเราต่อความฝันของเราค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ เป็นแบบอย่างแห่งความดีงาม เราจะต้องทำธุรกิจนี้บนพื้นฐานของจรรยาบรรณเป็นที่ตั้ง ให้เกียรติและมีมารยาทในการทำธุรกิจ ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่แค่การชวนคนขายของแบบยัดเยียดที่สร้างแต่ความอึดอัด แต่เป็นการช่วยเขาในการแก้ปัญหาด้านสุขภาพ ด้วยการส่งต่อสินค้าที่ดีมีคุณภาพ สร้างความมั่นใจให้เขาได้เห็นว่า ธุรกิจของเรานี้นะคะ เป็นธุรกิจที่ดี และสามารถสร้างอนาคตได้ของเราได้จริงๆนะคะ หากจะเปรียบชีวิตที่เป็นแบบอย่างได้เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ ซึ่งต้นไม้ทุกต้นเนี่ยจะต้องมีแบบแผนการเติบโตที่เหมือนกัน ก็คือการหยั่งรากลึกในผืนดิน ได้รับน้ำนะคะ และแสงแดดอย่างเพียงพอ จึงจะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง เหมือนกับพวกเราในที่นี้ค่ะ หากอยากจะเติบโตอย่างมั่นคง เราจะต้องเรียนรู้จากระบบที่เรียกว่า S55 ฝึกฝนและเรียนรู้จากโค้ชของเรา upline ของเรา จึงจะทำให้คุณเกิดความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทีมงาน แล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้นำให้สมกับดังคำที่ว่า แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เอ๋ด้วยนะครับ